อันนี้เป็น BillKin Live Session นะทุกคนที่เหมือนเอามา rearrange ใหม่สามเพลง อันนี้เพลงอะไรนะ ไม่ทันดู ชอบตอนนี้กันอยู่กับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ ตุ้ย คนที่รักเครื่องเสียงที่สุด
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
สตูเดียวกับ น้องบัสไดเลยนี่
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เมื่อฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
มีเห็ดขึ้นด้วยนะคะตรงนั้น
และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
โคมไฟ
ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน โอ้
อินมากพี่
เป็นคนบางคนที่ไม่ได้ดีอะไร เป็นคนที่ธรรมดาและทั่วไป บางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้าย
อันนี้กลับด้านปะ
บางเรื่องก็ไม่เอาไหนซะเลย
ถ้ากลับด้านฉันจะได้กลับให้
วันวันก็ใช้ชีวิตมันเรื่อยไป
โอเค แป๊บนึงนะทุกคน
วันวัน ก็ทำอะไรมันเคยเคยไม่มีหรอกจุดหมายไม่มีอะไรเลย
อ่ะ กลับด้านละขอโทษค่ะ
ไม่มีหรอกความ
ไม่เห็น
สวยงา
sorry sorry
มจนวันนี้ ที่เธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่า
อะไรวะ
ฉันเป็นคนที่ดีได้มากแค่ไหน ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดี
เสาร์นี้กดบัตรแล้วทุกคน
กว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
เครียด
และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รัก เธอ เธอทำให้คนที่ไม่มีหัวใจ ได้รู้มีเรื่องที่ไม่เคยเข้าใจ คนที่เคยใจร้อน คนที่เคยใจร้าย กลายเป็นคนที่รักใครเป็นเธอ เมื่อเธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่ดีได้มากแค่ไหน ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
Feel Like ก็แบบคอรัสกับเขาด้วย
เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ
ไปไหนครับพี่
ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ชอบที่ฉันนั้นได้
เออ อะไรอ่ะ
รักเธอ
อะไรเอ่ย อะไรนะ
โอ้
อะไรอ่ะ อืม ฉันโดนอะไรอีก
ที่แย่ที่สุดของสิ่งที่ดีที่สุดคือมันต้องจบไป
อ๋อ อ๋อ อันนี้ยังเป็น live premiere อยู่เหรอ
สิ่งที่แย่ที่สุดของสิ่งที่ดีที่สุดคือมันต้องจบไป
เดี๋ยวนะนี่หกนาทีแล้วนะ คุณพี่ก็เข้าเร็วเกิน ขอโทษทุกคน
แต่ใครจะรู้ มีแค่ฉัน
ให้ฉันกลับไปดูก่อนได้ปะล่ะ คุณนา เข้ามาเป็น premiere เลย เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน เมื่อกี้จบแล้วเหรอ เอาใหม่ดิ พี่สาว เอาใหม่ก่อน ได้ไหม ไปก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมา เพลงอะไรล่ะเพลงนี้ Mister Everything เหรอ เริ่มมาเศร้าขนาดนี้ไม่น่านะ มันเอียงอะเอียงปะ เออ Mister Everything ถูกแล้ว ชึบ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 อ่ะ เห็นไหมทุกคน คืนนี้วิวนั่งแบบเสริมเบาะแล้วอ่ะ มันได้แค่นี้แหละ
รู้ไหมว่าฉันชอบเธอขนาดไหน
ชอบโครงการจังสวย
ไม่ถึงอยู่เสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดเอาไว้ รู้ไหมเวลาฉันใกล้เธอที่ไรแทบหยุดหายใจ
ไวโอลินเครื่องสายแบบเวอร์เวอร์
ทุกทีไม่รู้เธอจะรู้ไหม ว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่างและคนนั้นก็คือฉันไม่เองไม่ใช่ใครไหนไกล ฉันรอมานานแล้ว อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมถ้าแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม
อะไรอีกแล้วนี่ แล้วแต่แกเลย อยากทำอะไรทำ
ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ Mister Everything Mister Everything
สวัสดีค่ะ
จะเช้าจะสายบ่ายหรือเย็นหรือตอนไหน เธอมีอะไรเรียกฉันเลย
หนูลูก ถ้าหนูรอดู
ฉันไปหา
น้องไดซ์อาจจะอีกนานนะลูกไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้
ฉันพร้อมจะเสียไปทุกเวลา
สักดึกๆหน่อย
เมื่อไรที่เธอนั้นมีปัญหา
มันน่าจะอยู่ล่างๆอะลูกเอ้ย
ไม่รู้เธอจะรู้ไหมว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่าง
พี่ยังไม่ได้ลง ฮาโลวีน ลงใน YouTube เลย
แต่ ก็แค่ฉัน
ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ
ได้ไหมไม่ใช่ใครไหนไกล
ไลฟ์แล้วไลฟ์เลย แล้วก็แทบจะไม่ได้ตัดลงเลย
ฉัน รอมานานแล้วอยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม
อือหือ แล้ว silhouette
ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหม แบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ Mister Everything Oh ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ
เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น มันเป็น premiere แล้วมันตัดไปตอนสุดท้ายไปโอ้ เศร้าจัง
คิด
ไม่มีอารมณ์จะกินแล้วอะทุกคนมันดึกมากละ
ยังคิดถึงวันที่ดูหนังเรื่องเดิ
ไว้กลับมารีวิววันอื่นนะ
ม
ไม่ว่าหรอ
ด้วยกัน ยิ้ม ได้ได้ยินตอนที่เธอหันมายิ้ม
ขอบคุณน้องภาคพลอย อ่านออกอ่านถูกปะเนี่ย
ให้ฉัน
ขอบคุณที่ รอดูมาอย่างยาวนานนะคะ
วันที่สดใส
ไม่รู้ว่าได้ตัดลง YouTube ไหม
วันที่อุ่นใจ
เหมือนฮาโลวีน React ก็
มีเธอข้างกา
React ในไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ตัดลงีใน YouTube เนาะ
ย ฉันม ความหมาย
ขออภัยด้วยจริงๆจ้ะ
ใครๆชื่นชมและพูดกัน
ไฟล์ยังมีอยู่แต่แค่ยังไม่ได้ตัดเนาะ
รักเราเหมือนฝันแต่เขาจะรู้ไหมวันที่ต้องลาเจ็บแค่ ไหนว่ามีน้ำตา ขนาดไหน ยิ่งแค่รักเท่าไร ยิ่งปวดร้าวเท่านั้น สิ่งที่แย่ที่สุดของสิ่งที่ดีที่สุดคือมันต้องจบไป แต่ใครจะรู้มีแค่ฉัน ความทรงจำอาจจะดูมากมายเหลือเกิน ฉันจำได้ทุกอัน ยัง คง ฟังเพลงที่เธอส่งให้อยู่เหมือนเดิมฉันฟังได้ทุกวัน เธอที่สดใส กอดที่อุ่นใจ มีเธอข้างกายฉันมีความหมายใครๆชื่นชมและพูดกัน ว่ารักเราเหมือนฝันแต่เขาจะรู้ไหมวันที่ต้องลาเจ็บแค่ ไหน ว่ามีน้ำตา ขนาดไหน ยิ่งแค่รั
ต้องหลับตาร้องนะเพลงเนี้ย
กเท่าไร ยิ่งปวดร้าวเท่านั้น สิ่งที่แย่ที่สุดของสิ่งที่ดีที่สุดคือมันต้องจบไป
นี่คือเปียโนเดี่ยวๆเลยวะ
แต่ใครจะรู้มีแค่ฉัน
ก็คือเปียโน by พี่เจนพัทไปเลย แต่เวอร์ชันนี้
มีแค่ฉัน
ในสามเพลงรู้สึกว่าอันนี้อาจจะแบบ มีความใกล้เคียงกับ original
มีแค่ฉัน
สุด เพราะอีกสองเพลงมันจังหวะมันเร็วกว่านี้แหละ อย่างกับเป็น โอ เอ ไอ
วันที่รักกันที่แค่ ไหน
หลับตาร้องตลอด
ว่ามันสวยงามขนาดไหน
ภาพมันอยู่ในหัวนะ
ยิ่งแค่รัก
ภาพมันอยู่ในความทรงจำ
เท่าไร ยิ่งปวดร้าวเท่านั้น สิ่งที่แย่ที่สุดของสิ่งที่ดีที่สุดคือมันต้องจบไป โอ้สิ่งที่แย่ที่สุดของสิ่งที่ดีที่สุดคือมันต้องจบไป แต่ใครจะรู้ มีแค่ฉัน
ปิดจบด้วยสิ่งนี้